คลิปนี้ครับเราจะไปดูการจัดไฟทั้งหมด ห้า เซตครับ ตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน วันนี้ครับผมจะมารีวิวเครื่องเล่นเกม Oculus Rift เป็น วี อาร์ แบบ สาม ดี ครับ และถ้าคุณจะเล่น วี อาร์ ครับ ซื้อไอ้นี่เลยครับ จะได้ไม่หนูฮ่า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 มันไม่ใช่ผมแค่คนเดียว จากนั้นมันก็เริ่มมาสิงน้องผม และมันก็มาสิงผู้ช่วยผมอีก มันคืออารมณ์ชั่ววูบล้วนๆเลย
ที่บ้านรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ ผมบอกที่บ้านว่าตัวนี้คือ สองพัน บาท แล้วก็เดินใส่ถุงก๊อบแก๊บเข้าบ้านไป แต่ตอนนี้เขาคงรู้แล้วล่ะ
ไหนบอกสองพัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับ ผมจะมาลองตัวนี้เลยครับ Oculus Rift นะครับเพื่อนๆทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูโอ้ยอยากลองแล้วตอนสเปคตัวนี้ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าตัวอื่นๆ เพราะว่าอย่างเรื่องของภาพเองก็ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ และยิ่งเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันยิ่งโคตรสนุกเลยครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะขยับร่างกายได้แบบอิสระมากๆเลยครับ โดยรวมจับแล้วรู้สึกดีมากครับ ภาพข้างในก็ใช้ได้เลยนะ โอ้โห ดูมันมากเลย เห็นไหมล่ะครับว่าการจัดไฟนะครับสามารถสร้าง mood and tone ให้กับงานของเราได้ขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นการรีวิว Product นะครับหรือว่าเป็นการเซต live stream นะครับการเซตไฟนะครับให้ถูก mood and tone นะครับสามารถเสริมให้งานของเราเนี่ยดูน่าสนใจและน่ามองยิ่งขึ้นอีกนะครับคราวนี้เราจะลองไปดูกันครับว่าทั้งหมด ห้า เซตเนี่ยกับ Tips and Tricks ต่างๆในการจัดไฟเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยเซตที่ หนึ่ง เลยดีกว่าครับเรามาจัดไฟในแบบเซตที่หนึ่งครับ ซึ่งเซตที่หนึ่งของเราอันนี้ก็คือจะไม่มีไฟเลยแม้แต่ดวงเดียวครับ เราจะใช้ซอสแสงของธรรมชาติอย่างเดียวเท่านั้น ผมทำการเปิดม่านนะครับ ฝั่งขวามือของผมนะครับกับด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำการเปิดคอมพิวเตอร์ครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนหน้าจอที่เป็น background นะครับให้เป็นสีขาวครับ เพราะว่าตัวจอคอมพิวเตอร์เองก็คือซอสไฟอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ ถ้าเราเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวหรือสีอื่นๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะสะท้อนเข้าหน้าเราได้เหมือนกัน ส่วนฝั่งซ้ายมือของผมเป็น reflector ครับ ตัว reflector ตัวนี้จะสะท้อนแสงนะครับจากฝั่งหน้าต่างฝั่งขวามือของผม ซึ่งเป็นไฟจากธรรมชาตินะครับ bounce เข้ามาที่ใบหน้าผมอีกทีหนึ่งก็คือเวลาที่เราจะทำงานนะครับ มันจะมีแค่เฉพาะช่วงเวลากลางวันเท่านั้นเอง และช่วงเวลากลางวันที่เป็นเวลาสั้นๆ เพราะเมื่อไหร่นะครับที่พระอาทิตย์ย้ายฝั่ง นั่นหมายความว่าคุณต้องจัดไฟใหม่ครับ คราวนี้มาเซตที่สองครับ ซึ่งเซตที่สองของเราเนี่ยจะมีไฟเพิ่มขึ้นหนึ่งดวงครับ แต่วิธีของเรานะครับเหมือนกับเซตแรกเลยคือ ให้เราใช้ม่านนะครับในห้องของเราเนี่ยคือปิดเลยครับ เพื่อไม่ให้แสงภายนอกเข้ามา ทีนี้ข้อจำกัดในเรื่องของเวลาในการทำงานเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วครับ เราสามารถที่จะทำงานกลางวันหรือกลางคืนก็ได้ แต่ขอแนะนำนะครับว่าถ้าคุณจะใช้ม่าน คุณควรจะใช้ม่านที่เก็บแสงหรือเรียกว่า black out นั่นเองครับ ทีนี้ผมจะใช้ไฟหนึ่งดวงใช่ไหมครับ ไฟดวงที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือไฟจาก Night Photo เอช บี หนึ่งพัน บี Mark ทู ครับ ซึ่งไฟตัวนี้เราไม่ได้จัดตรงหน้าตรงๆนะ เราจัดทะแยงมานิดนึง เพราะว่าเรามีไฟแค่ดวงเดียว เพื่อให้อะไรรู้ไหมครับ เพื่อให้ไฟเนี่ยสะท้อนกับ reflector แล้วเข้ามาที่หน้าฝั่งนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ได้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ มันยังไม่เสร็จแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าสังเกตดูไหมครับว่าเงาเป็นไงครับ เงามันแข็งมากเลย เราจำเป็นที่จะต้องใช้ soft เพื่อช่วยทำให้เงามันนุ่มนวลกว่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ soft ลงไปนะแล้วลองมาเทียบกันดูว่าการใส่ soft กับไม่ใส่ soft ต่างกันยังไง สังเกตเห็นได้เลยครับว่าตอนแรกที่เงามันแข็งๆเนี่ยพอเราใส่ soft เข้าไปที่ตัวไฟปุ๊บเนี่ยมันทำให้ภาพของเราดูนุ่มนวลยิ่งขึ้นเลยครับ ที่สำคัญครับการใส่ soft อาจจะทำให้ตัว stop ของไฟมันลดลง เพราะฉะนั้นอย่าลืมปรับกล้องเพื่อเพิ่มแสงด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครมีโคมไฟนะครับก็สามารถเอาไปประดับอยู่ที่ข้างหลังแบบที่ผมมีได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดและเปิดให้ดูนะครับ นี่ปิดปุ๊บ แล้วก็เปิด เป็นไงครับ คราวนี้เซตต่อไปครับ เราจะเพิ่มไฟอีก หนึ่ง ดวง มันจะกลายเป็นว่าเราจะใช้ไฟ สอง ดวงนะครับ แต่ reflector ยังอยู่ที่เดิม เราจะใช้ไฟยี่ห้อเดียวกับตัวแรกครับ คือ Nice Photo เอช ซี หนึ่งพัน บี Mark ทู ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบสตูดิโอครับ ก็คือใช้ปลั๊กเสียบเอานะครับ ซึ่งไฟดวงที่ สอง ตัวนี้ผมจะวางไว้เป็น backlight นะครับ มันจะทำให้ตัวคนนะครับ ตัวแบบของเราเนี่ยหลุดออกจาก background เพิ่มขึ้นครับ อ่ะ ลองเปิดดูเลยครับ อ่ะ เป็นไงบ้าง เรามีไฟ สอง ดวงเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ครับ เราจะจัดไฟทั้งหมด สาม ดวงครับ เป็นในลักษณะแบบของ three point lighting ครับ ซึ่ง three point lighting ของเราในคราวนี้ครับ เราจะเอา reflector ออกนะครับ แล้วเราก็จะใช้ไฟทั้งหมดจัดแบบ สาม ดวง ก็คือจะมี key light จะมี fill light แล้วก็จะมี back light ครับ ซึ่ง three point lighting ของเราตรงนี้เนี่ย เราจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ครับ ทางฝั่งซ้ายมือของผมตัวนี้ก็คือจะเป็น key light ซึ่งเราจะให้ไฟตัวนี้ครับเป็นไฟที่สว่างที่สุดครับ ส่วนไฟทางฝั่งขวามือของผมตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น fill light ครับ เพื่อเอาไว้ตบเงาที่เข้มทางฝั่งนี้นะครับ ให้มันสว่างขึ้นครับ ส่วนด้านหลังของผมก็คือจะเป็น back light ทำให้ขับนะครับ คนหลุดออกจาก background นะครับ ส่วนคนที่มีไฟ สาม ดวงแล้วครับ ลองจัด rotate กันไปมาครับ ลองหา solution ที่มันเหมาะกับตัวเองและได้ mood and tone ที่ตัวเองชอบนะครับ ส่วนตรงนี้เอง setup ตรงนี้เป็น basic ในจุดเริ่มต้นครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะจัดยังไงลองจัดแบบนี้ไปดูก่อนได้ครับ ส่วนเซตสุดท้ายครับจะเป็นเซตแบบที่ ห้า ครับ คือเซตไฟระดับหลักแสนบาทครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าความต่างระหว่าง three point lighting แบบนี้กับ five point lighting ครับมันต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟดวงแรกก่อนนะครับ ซึ่งไฟดวงแรกของเรานะครับคือ Aputure สามร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็น ambient light ครับ นี่เป็นแบบนี้เลยครับ ส่วนไฟดวงที่ สอง ครับ เราจะใช้ Aputure หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี Mark ทู นะครับ ต่อคู่กับ mini dome แล้วก็ grid นะครับ มา ทีนี้เรามีไฟ สอง ดวงแล้ว ส่วนดวงที่ สาม ครับ ดวงที่ สาม จะเป็น backlight ครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี Mark ทู เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ใส่โคมธรรมดานะครับ มาแล้ว ทีนี้ฝั่งนี้ backlight ของเราอ่ะก็จะขับให้ดูเด่นขึ้นนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น background light ครับ ซึ่ง background light เนี่ยมีข้อสำคัญยังไงบ้าง จริง ๆ แล้วเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นเนี่ย detail ของ background ของเราเพิ่มขึ้นครับ ลองเปิดเลยนะเรียบร้อย ส่วนอีกตัวนึงก็คือ สามร้อย ดี Mark ทู ครับ ใส่ Spotlight Mount เพื่อตกแต่งนะครับแสงให้กับ background ให้สวยยิ่งขึ้นครับ นี่เลยนะเป็นไงบ้าง ทีนี้เราจะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับด้วย เอ็ม ซี อาร์ จี บี Light นะครับ เราจะหยอดไว้ตามมุมต่างๆของ background นะครับ เพื่อเสริมนะครับให้ background มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ ซึ่งตัว เอ็ม ซี อาร์ จี บี Light ในของ Aputure ครับ สามารถ control ผ่านแอปนะครับที่ชื่อว่า Sidus Link ได้ เดี๋ยวเราจะสั่งเปิดไฟครับปั๊บ ที่ผมวางไว้อะจะมี สอง ดวงนะครับ จะอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่บนชั้นวางอันนึงกับอยู่บนชั้นวางอันเล็กอีกอันนึง ทีนี้อันสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายเพื่อตกแต่งสีของห้องนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ให้มันสวยงามยิ่งขึ้นเนี่ย ผมจะใช้ Philips Hue ครับ ซึ่ง Philips Hue ตัวนี้เราหาซื้อได้ตาม Home Pro หรือที่ต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟที่เป็นไฟบ้านเป็น แอล อี ดี ที่สามารถเปลี่ยนสีได้อ่ะเดี๋ยวลองใช้แอปของ Philips Hue นะครับ ลองเปิดมันขึ้นมาเลยครับ เปิดปั๊บ ทีนี้โคมไฟข้างหลังครับ กับตัวโคมฝั่งนี้ครับ ก็จะให้แสงสีส้มออกมา ผมเลือกใช้สีส้มครับ เพราะว่า background ที่เป็น backdrop กระดาษเนี่ย เราใช้เป็นสีน้ำเงินทำให้สีมันตัดกันสวยงามนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ดูไปทั้งหมด ห้า ตัวเลือกแล้ว ตั้งแต่หลักพันยันหลักแสนนะครับ คุณสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณน้อยหรืองบประมาณมากนะครับ การจัดไฟนะครับสามารถตกแต่ง mood and tone ของวิดีโอของคุณได้นะครับ ให้ไปใน mood ต่างๆที่คุณต้องการนะครับ และที่สำคัญคือยิ่งจัดดียิ่งจัดสวยเนี่ยมันยิ่งทำให้วิดีโอของคุณเนี่ยน่าสนใจมากเลยครับ ไว้พบกันใหม่ครับสำหรับ Tips and Tricks ในการถ่ายวิดีโอที่ Benjamin Filmmaker ครับ